สวัสดีสงกรานต์ค่ะทุกคน KATHY Talk นะคะ talk นี้ KATHY จะคุยเรื่องของป้าคนหนึ่ง ซึ่งป้าแกก็อายุ 60 กว่า แล้วก็เกษียณแล้ว แกมีสามีเป็นฝรั่งย้ายไปอยู่ต่างประเทศมา 30 ปีนะคะ ซึ่งแกก็ไม่มีลูกด้วยกันด้วยนะคะ แล้วแกก็เคย plan กันว่า ถ้าเราเกษียณแล้วเราจะกลับมาอยู่เมืองไทย เพราะป้าแกทำงานช่วงที่ 30 กว่าปีเนี่ยแกทำงาน แล้วก็ส่งเงินกลับบ้านมาให้พ่อแม่แกใช้ตลอด ส่งเงินมาสร้างบ้าน แล้วก็ซื้อรถกระบะให้พ่อแม่เอาไว้ใช้ ให้น้องชายไว้ใช้ แกเคยช่วยเหลือทุกคนนะคะ ทุกคนเลยจนถึงวันนี้แกก็ยังส่งเงิน ทีนี้วันหนึ่งผัวแกก็ตาย ผัวแกจากไป แกก็คิดว่า ยังไงก็ผัวก็ไม่อยู่แล้ว เราเองก็ไม่มีลูก มีเฉพาะเพื่อนที่เป็นเมียฝรั่งด้วยกันที่อยู่เมืองนอกต่างประเทศ ก็เลยคุยกับเพื่อนว่าเนี่ยจะกลับไปอยู่ไทยแบบถาวรจริงจังนะคะ แกดีใจมาก เพราะว่าแกได้เงินเกษียณจากผัวแกเงินแม่ม่ายเลยค่ะทุกคน เดือนละเกือบ 50,000 บาท แล้วแกก็คิดเลยว่า 50,000 บาทเนี่ย ถ้าไปอยู่เมืองไทยประหยัดหน่อย ไม่ต้องฟุ่มเฟือยอะไรก็สามารถอยู่ได้ แล้วก็ได้ช่วยเหลือทุกคนในครอบครัว เงินเนี้ย เงินก้อนเนี้ยทุกเดือนเนี่ยใช้จ่ายกันแบบสบายๆไม่ลำบากอะไร ทีนี้แกก็กลับมาอยู่เมืองไทย กลับมาได้ไม่ถึงเดือนค่ะทุกคน แกเห็นเพื่อนบ้านแกรู้จักไง แกก็ไปทักทายเขาไปคุยกับเขา แกดูแล้วว่าเขาไม่ค่อยอยากพูดกับแก ไม่ค่อยอยากคุย เพื่อนบ้านบางคนซุบซิบนินทาแกนะคะละแวกบ้านว่า แกมาครั้งเนี้ยผัวทิ้งหรือเปล่า เหมือนคนตกงาน เหมือนคนจน ไม่เหมือนหลายๆครั้งที่มา เพราะอะไร เพราะตอนที่แกไปเที่ยวไปเยี่ยมบ้านแต่ละครั้ง ผัวแกมาด้วยค่ะทุกคน แล้วก็มาใช้จ่ายเงินมาในช่วงพักผ่อนวันหยุดไงคะ แล้วมาอยู่บ้านก็มาอยู่ไม่นานใช่ไหม มันก็จะต่างกัน เพื่อนบ้านนินทาอย่างนั้นแกก็ได้ยิน แต่แกก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร เพราะว่าแกรู้จักตัวแกดี เสร็จปุ๊บนะคะ แกก็สังเกตเห็นคนในบ้านยิ่งไปกว่านั้น ไม่ค่อยพูดค่อยจา ไม่อยากจะถาม ไม่อยากจะคุย ไม่อยากจะถามคำตอบคำ แกก็รู้สึกว่าเอ๊ะคนในบ้านเป็นอะไร น้องชายน้องสะใภ้ก็จะออกไปอยู่ที่อื่น ทีนี้แกก็มีคำถามนะคะ สงสัยมาตลอด นี่มาอยู่ได้ไม่ถึงเดือนนะ แกก็เลยคุยกับพ่อกับแม่แกนะคะ เพราะว่าตัวเองมีคำถาม แล้วก็อยากจะได้คำตอบ พ่อแม่เป็นอะไร ทำไมฉันพูดฉันคุย ชวนไปซื้อของไปตลาดก็ไม่อยากไป ทั้งๆที่ฉันก็เป็นคนจ่ายให้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย ค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำมันรถ เป็นอะไรกันถึงไม่ค่อยอยากคุย ฉันรู้สึกแบบนั้นก็เลยถามพ่อไป พ่อกับแม่นะคะ โดยเฉพาะพ่อเนี่ย ก็พูดมาว่า อาจจะพูดแบบไม่ได้ตั้งใจ อาจจะพลั้งปากพูดไปก็ไม่รู้ได้นะคะ พ่อพูดว่า มึงรู้ไหม ตั้งแต่มึงกลับมาเนี่ย มึงทำให้ทุกคนในบ้านเขาลำบากใจ ทำให้ทุกคนเขาเกรงใจมึง กูเห็นมึงทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ย มันขวางหูขวางตากูไปหมดเลย กูไม่มีความสุข มึงจัดการทุกอย่าง กูไม่เอา มึงมาถึงมึงจัดการทุกอย่าง มึงมันตัวปัญหา มึงเห็นแม่น้องชายกับน้องสะใภ้มึงเนี่ย จะไปหาบ้านอยู่แล้ว จะไปเช่าบ้านอยู่ เพราะว่าเขาลำบากใจเขาอึดอัด พวกมันอยู่แล้วไม่มีความสุขแม่มึงก็เหมือนกัน ลูกสาวก็แม่ แม่เป็นอย่างนั้นเหรอ แม่ก็บอก เข้าข้างพ่อเป็นปี่เป็นขลุ่ย ป้าได้ยินแบบนั้นทุกคนรู้ไหมคะ ความรู้สึกของคนเป็นลูกเนี่ย มันน้อยใจเด้ ป้าก็ร้องไห้ออกมาสะอึกสะอื้นกับทุกคนต่อหน้าพ่อกับแม่ที่คุยแหละ ร้องไห้ไปพูดคุยกันไปพยายามอธิบายให้ฟังว่า ที่ฉันกลับมาอยู่เนี่ย เพราะว่าฉันอยากมาดูแลพ่อกับแม่ เห็นว่าพ่อกับแม่แก่แล้ว ไม่มีใครและตัวฉันเองก็ไม่มีลูก และผัวฉันก็ตายแล้ว ฉันก็เลยอยากจะกลับมาดูแล แล้วฉันก็มีเงินมาก้อนหนึ่ง ที่จะมาอยู่ได้แบบสบายๆ พ่อพูดขึ้นมา แต่ก่อนกูเคยได้เงินเป็นก้อน ได้หยิบเงิน แต่ตอนนี้กูไม่ได้มีเงิน มึงไม่ได้ให้กู กูจะทำอะไรกูต้องขอเงินจากมึง ลูกเลยถามว่าพ่อ พ่อจะเอาเงินไปทำอะไรนักหนา แล้วเงินที่ฉันส่งให้พ่อทุกเดือนก่อนหน้านี้ล่ะ ไม่มีเก็บกันบ้างหรือไง แล้วแม่ล่ะ แม่ก็บอก ก็มีแหละ มีเรื่องต้องใช้ พ่อมึงก็มีเรื่องต้องใช้เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย แกก็แบบว่า ฉันมาเนี่ย ฉันมันเป็นตัวปัญหามากใช่ไหม ฉันให้ทุกคนทำให้ทุกคนในบ้านมันอึดอัดไม่มีความสุขใช่ไหม ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ความรู้สึกคนเป็นลูกค่ะ ก็ถามไป ทำไมถึงพูดกับฉันแบบนี้ แกพูดไป แกก็ร้องไห้ไปนะคะ นี่มันก็บ้านฉัน ฉันก็สร้างให้อยู่ ทำไมทุกคนถึงไม่มีความสุข ไม่รู้ กูอึดอัด ตั้งแต่มึงมาเนี่ย กูเคยอยู่แบบสบายแบบอิสระ กูมันติดคุกเลยอะไรอย่างเงี้ย พ่อแบบไม่รู้ว่าตั้งใจหรือพลั้งแหละนะครับ พูดไป พี่สาวก็ร้องไห้โฮนะ ร้องไห้เหมือนเผาเต่าเลยทุกคนนะคะ สะอึกสะอื้นร้องไห้ไป แกก็เลยบอกว่าโอเค ฉันรู้แล้วว่าฉันมันเป็นตัวปัญหา ถ้าฉันเป็นตัวปัญหามาก โอเค โอเค แกก็พูดนะ ฉันอยู่พวกแกไม่สบายใจอึดอัดมีแต่ความทุกข์ รู้สึกไม่อิสระ งั้นแกก็บอกน้องชายกับน้องสะใภ้เข้ามาอยู่ในบ้านนี้เถอะ เดี๋ยวฉันจะไปเอง พี่สาวก็พูด งั้นพวกแกก็อยู่กันไปนะ ต่างคนต่างอยู่ ในเมื่อฉันอยู่แล้วฉันไม่มีความสุขพวกแกก็ไม่มีความสุขอยู่ไปดูแลตัวเองกันไปนะ ช่วยเหลือตัวเองกันไป พูดอย่างนั้นเสร็จนะคะ ร้องไห้ไปพูดไปแกก็เก็บกระเป๋า แกก็เก็บเสื้อผ้าจะใส่กระเป๋ากับทุกคน แล้วแกก็เดินออกมาจากบ้านนั้น แล้วแกก็กลับไปต่างประเทศ แกมาจากที่ไหนแกก็ กลับไปตรงนั้น กลับไปอยู่เมืองนอกเหมือนเดิม นี่เป็นความรู้สึกของป้าคนหนึ่ง ซึ่งแกเล่าให้ฟัง นะคะบรรยายให้ฟังทีนี้ก็โอ๊ย เหตุการณ์แบบนี้นะคะเคสแบบนี้มีเยอะมากเลยทุกคนเยอะมากจริงๆหรือว่าเพื่อนๆคิดยังไงคะกับ เรื่องของป้า มันเป็นเรื่องที่น่าน้อยใจไหมคะ พ่อบอกว่า กูเคยอยู่แต่กูอยู่อย่างสบายๆถึงเดือนมึงก็ส่งเงินมาให้กูแต่พอเพิ่งมาอยู่มึงก็ จัดแจงเองทั้งหมด ออกคำสั่งนู่นนี่นั่น กูก็ไม่ได้หยิบเงินใช้เงิน มึงกลับไปอยู่ประเทศมึงซะ มึงยังไม่แก่ ยังทำงานได้อยู่แล้วก็ส่งเงินมาให้กูเป็นค่าใช้จ่ายก็พอ กูดูแลตัวเองได้ พ่อพูดแบบนั้นนะคะ กับลูก แกก็เลยน้อยใจ แกก็เลยจุกเจ็บ แกเลยรู้สึกว่าอ๋อ ที่เราอยากจะมาอยู่ดูแลเขาเนี่ย เขาไม่ได้ต้องการ และเขาก็ไม่ต้องการความช่วยเหลือ อย่างอื่นเขาต้องการแค่เงินที่ลูกส่งให้ทุกเดือน เขาบอกเขาดูแลตัวเองได้ เขาก็ไม่ได้ดีใจด้วยที่เรากลับมาจะมาดูแลเขา แกได้ยินแบบนั้นแกก็อย่างที่บอกกลับต่างประเทศไป เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้คะ พอแกกลับต่างประเทศไปทุกคน แกก็เป็นห่วงพ่อกับแม่นะแต่ว่าแกไม่ได้ส่งเงิน ปี2 ปีไม่ได้ส่งเงินเลยแต่แกก็ถามข่าว นะคะจาก ญาติ พี่น้อง รู้จักกัน นะคะโทรมาถามข่าวว่าพ่อแม่ตัวเองเป็นยังไงแกไม่ได้โทรมาหาตรงๆนะคะ และเงินแกก็ไม่ส่งมา2 ปี 3 ปี แกบอกว่าต่างคนต่างอยู่ไปเถอะ แกกลับไปอยู่เมืองนอกกับทุกคนแกก็ไม่ต้องใช้จ่ายเงินอะไรนะตัวคนเดียวสบายๆสวัสดิการก็ดี แต่ที่ลูกอยากกลับมาอยู่เมืองไทยเนี่ย เพราะว่าตัวเองแกก็ไม่มีลูกผัวก็ตายแล้วก็อยากจะมาตอบแทนบุญคุณมาดูแลพ่อแม่แต่พ่อแม่ ไม่ได้คิดอย่างนั้นเขาไม่ได้ซาบซึ้งเท่าไหร่นักหรอกค่ะเขาไม่ต้องการ ครอบครัวไหนเป็นแบบนี้บ้างคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปให้เคที่ได้รู้บ้างนะคะ เรื่องของป้าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า ฟังดูแล้วก็จุกนะคะ แม้กระทั่งคนนั่งทำคลิปเนาะ สุดท้ายป้าก็กลับไปอยู่เมืองนอกเหมือนเดิม การที่เราไม่ได้อยู่เมืองไทยนานๆ ค่อนชีวิตไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก เรากลับมาเนี่ย เราเป็นเหมือนคนอื่นนะคะทุกคน คนในครอบครัว ไม่อยากพูดไม่อยากคุย ความสัมพันธ์ในครอบครัวมันเริ่มห่าง เพราะเราไม่ได้มาใช้ชีวิตอยู่กับเขาทุกวัน ความผูกพันมันก็ไม่ค่อยมี เราเป็นลูกก็จริงอยู่ แต่เราไม่ได้อยู่บ้านอยู่เมืองไทยนานนะคะ เคที่ก็เห็นหลายคนแล้ว อยากจะมาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยบั้นปลายชีวิตเกษียณ แต่ว่าอยู่ไม่ได้ ต้องกลับไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเหมือนเดิม เพราะว่าคนในครอบครัวเขาเห็นเราเป็นเหมือนคนอื่น คนไกล คนแปลกหน้า คนหน้าแปลก เขาไม่คิดว่าเราเป็นคนในครอบครัว นั่นแหละค่ะ เป็นเรื่องราวของป้า ซึ่งก็มาแชร์มาเล่า เพื่อให้ทุกคนได้ฉุดคิดนะคะ เป็นวิทยาทานให้กับทุกคนได้เป็นอย่างดี ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังกลับมาเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้เคที่จะต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ